สวัสดีจ้า นี่พามา มาเก็บบักเหมาไปกินส้ม พาชมบักเหมาป่า ต้นสูง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อจ้า เก็บลงมาแล้วแล้วจ้าบักเหมา แซ่บ ส้มๆฝาดๆ เดี๋ยวพาไปคนแก้วกินกับบักเหมา บักเหมาป่าบ้านเฮา หน่วยบ่ใหญ่ปานนั้นดอกจ้ะ ไว้มาฮอดบ่แดง คนแจ่ว อุ้ยเป็นตาแซ่บน้ำลายไหล เดี๋ยวพาไปคนแจ่วกินกับบักเหมาเด้อจ้า แซ่บๆผู้ใดง่วงนอนท่าเบิ่ง เห็นแล้วก็สิ เซาง่วงเลย คนแจ่วขึ้น ส้มหวานๆ ไปกินกับแจ่วกันเลยจ้า แจ่วแล้วแล้ว บักเหมา ซิมกันเด้อ แจ่วปลาแดก อืม แซ่บครับ ส้มมันหวานมันเนี่ย แจ่วปลาแดก เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ในร้านไหนมาอยู่ ร้านกินมา